อ่ะทีมงานบอกว่าเราต้องเข้าเรื่องนี้แล้วหน่อยดีกว่า
อ่าอ่า
ครับผม
ใช่เฉิน
อ่าแหม
เฉินหลง
หลงเฉินหลงเมื่อวานเมื่อวานใครเห็นข่าวบ้าง
เฉินหลง
ข่าวลือเกี่ยวกับ
ดูนี่
โลกโซเชียลนี่ลืมเลย
เฉินหลง เฉินหลงเสียชีวิตก็น่าตกใจเหมือนกัน
เออ
แต่จริงๆแล้วเป็นข่าวลือ
ครับ
มันยังไงนะมันยังไงวูดดี้เล่าดีกว่า
ค่ะ
คืออย่างนี้เมื่อวานนี้ก็มีโซเชียลออกมาแพร่กระจายทั่วโลกเลยนะครับว่าเฉินหลงตายไปแล้วนะฮะเฉินหลงจากโลกนี้ไปนะครับเฉินหลงเสียชีวิต
ค่ะ
ครับ
ด้วยเหตุการณ์คือจริงๆมันมีหลายทฤษฎีจะว่าไปแล้วในเฉินหลงเนี่ยทุกๆสองปีเนี่ยก็จะมีคนอ้างว่าหรือว่าจะมีคนปล่อยข่าวว่าตายใช่ไหม
ใช
อืม
ใช่เขาโด่นบ่อยมากตอนตอนครั้งแรกนี่
ไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไร
สองพันสิบเอ็ด
อ่า
ครับ
แล้วก็อีกทีหนึ่ง สองพันสิบสามโดนสองครั้งเลยครั้งแรกบอกว่าหัวใจล้มเหลวที่โรงพยาบาลในลอสแองเจลิสนะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ที่จริงแล้วมันคือข่าวที่กุขึ้นมาเพื่อหลอกในวัน
ครับ
April Fool Day
อื
วันโกหกของ
ม
อ่า
โลกแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยบอกว่าตกตึกตายจากการผิดคิวตอน
ครับ
ค่ะ
ถ่ายทำภาพยนตร์แต่ที่จริงแล้วก็เปล่าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ที่หลอกให้คนเข้าไปคลิกดูข่าว
อือหือ
ถึงขนาดต้องออกมาถ่ายรูปกับหนังสือพิมพ์อ่ะเพื่อยืนยันว่าแบบเขายังอยู่ไม่ได้เสียชีวิต
แต่แต่
อาถามว่าเช้าวันนี้เฉินหลงตายหรือไม่ตายนะจากข่าวเมื่อวานนี้คำตอบคือ
ไม่
ไม่ต
ไม่
ไม่
ไม่ตาย
าย
ตาย
ตายไม่
เหรอ
ก็ถ่ายกับหนังสือพิมพ์แล้ว
ต้องบอกว่าที่ไปสัมภาษณ์เฉินหลงเขาก็บอกเลยนะว่าตัวเขาเนี่ยบาดเจ็บมาทุกส่วนของร่างกายเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเสพข่าวอะไรเนี่ยต้องดูดีๆนะเพราะว่า
ครับ
ตัวเขาไม่น่าจะตายง่ายนะ
จริงเหรอ
อ่า
เออเพราะว่าเขาบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกเขาบาดเจ็บมาตั้งแต่แบบคือนับไม่ถ้วนอะ
ตายยากเหรอ อึด
ทั่ว
อ่า
ไงอึด
ร่างกายอึดมากจริง
อันนี้คือเมียเฉินหลงหรือว่าใครอ่ะ
เมียเมียเฉินหลงผมสั้นๆหน่อย
เดี๋ยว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 
เมียเฉินหลงเมียเฉินหลง
แล้วไปเจอตัวจริงเขาเป็นไงเขายังแข็งแรงเลยไหมพี่อะ
ๆแข็ง
ได้
แข็ง
แรงน่า
จับเนื้อ
แรง
แข็งแรง
รัก
เขาไหมได้จับเนื้อเขาไหม
ใช่ไหม
ผมนะเดี๋ยวจะคราวหน้าอยากสัมภาษณ์หน่อยละเพราะไม่ได้เจอมาประมาณแปดปีคิดถึงเฉินหลงเป็นคนที่สัมภาษณ์ด้วยและสนุกจริง
ได้ น่ารัก อือหือ แล้วเขาสนุกจริงนะ
มันเลย
เมื่อวานนี้เฉินหลงประกาศใน Facebook แล้วนะฮะให้คุณอ่านนิดนึงดีกว่าเนี่ยวันที่สิบหกพฤษภาคมเวลาบ่ายโมงใช่ไหมฮะ
ครับ
I was shocked by two news reports when I got off the plane ผมนั่นช็อกมากนะฮะจากข่าวที่ถูกรายงานโดยสองสำนักตอนที่ผมลงจากเครื่อง
ครับ
First of all, don't worry, I'm still alive อันดับแรกไม่ต้องเป็นห่วงผมยังมีชีวิตอยู่
เหมือนมาก
Second, don't believe the scam on Weibo. Use my name about the red bucket bucket ไม่ต้องไปเชื่อข่าวลือในเว็บเวป๋อนะครับ
เออ
อ่าฮะ
สุดท้าย This is my official Facebook page and I only have one official Weibo page. Love you all นะ
นี่เขาพูดอย่างนี้จริงฉันหลงเพราะว่าตอนสัมภาษณ์ใช่พี่
เออ ถูกไหมถูกไหม สำเนียงอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ประมาณ
เออ
เหมือนมากอันนี้
นี้เลยประมาณนี้เลย
เฉินหลงบอกว่านี่คือหน้า
นึก อยู่
Facebook หน้าเดียวของเฉินหลง
นี่
แล้วเฉินหลงมีหน้ามี
อืม
account เวป๋ออันเดียว
ครับ
แค่อันเดียว
เฮ้ยต้องไป follow ต้องไปกดไลค์หน่อยละ
เอออย่า
Facebook นะ
ต้องไปกดไลค์หน่อยละแจ็คกี้แชนแจ็คกี้แชน
ลืมกดไลค์เขาหน่อย
แจ็คกี้แชร์
เขายังใช้รูปตอนนั้นใครจะไปรู้ว่าเป็นเขาตัวจริงอ่ะใช้รูปเมื่อแบบกี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
อันนั้นมัน อันนั้นรูปบรูซวิลลิสหรือเปล่าหรือเฉินหลงรูปเฉินหลงใช่ไหมฮะ
โอ้
จบจากเฉินหลงไปมีอีก
รูปเขา
อ่ะรูปเฉินหลง
รูปหนึ่งมีอีกรูปหนึ่งที่ผมจะให้ดูเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นคนที่เสียชีวิตเหมือนกันนี่เป็นภาพนี้ฮะ
ทำไมอ่ะ ทำไม
บอกเลยว่าหกวันที่ผ่านมาเลยนะครับ
อะไร
อ่า
มาริโอเมาเลอร์ครับผม
ข่าวลือ
มอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุคว่ำเสียชีวิต
ตอนตอนที่ข่าวตอนนั้นผม
มีคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
มาบ่อยเหลือเกิน
ขนาดไหน
ผมก็เลยส่งให้กุ๊กกิ๊บดู
เดี๋ยวคุณไม่ได้ส่งให้ผมดู
อ่า
ผมส่ง
คุณอย่ามามั่วคุณส่งมาตอนไหน
ผมไม่โทรไปหาเพื่อนคุณเลย
ตกใจไหมตอนแรกที่รู้หรือหรือรู้ว่ามันเป็นข่าวลือ
คิดว่าไม่ตายอย่างนั้นมั้ง
อ่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอย่างนั้นอ่ะ
โทษนะเอาใหม่ผม
ไม่ใช่
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ผมผมผมไม่ชอบคำตอบของคุณเลย
ไม่คิดว่าเขาคงไม่ได้
เออ
อ่า
ตายแบบนั้น
เนี่ย
อ่า
น่ะจะมาตายอย่างนั้นทำไมอะไรเงี้ยเพราะว่าภาพที่
คุณเนี่ย
อ่า
ส่งมามันเป็นแบบคนตัวขาดแบบ
ครับ
เป็นภาพตัวขาด
ขาด
อ
เลย
ครึ่งอะไรอย่าง
ื
อ่า
ม
งี้แต่คนถามกิฟเยอะมากวันนั้น
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเพราะคิดว่าไม่ใช่อื่
ใช ก็
ม
สรุปเลยเป็นข่าวลือนะ
คิดว่า
อืม
ครับว่ามาริโอเนี่ยไม่ได้เสียชีวิต
แต่คุณน่ะกี่วันล้านอื่นขนาดเนี้ย
<laughs> อันนี้ผมอ้วนแล้วผมยังไม่ตาย
อ๋อ คุณอ้วนคุณอ้วน
เพราะฉะนั้นต้องบอกแล้วทุกวันนี้ใครจะเสพข่าวอะไรต้องใช้วิจารณญาณดีๆเพราะว่าข่าวลือมันเยอะมากนะคะในโลก
ใช่
อ่า
ทุกวันนี้
ค่ะ โอ้ยโอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอายังไม่ได้ดูเลย
ทำไม ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย